สวัสดีครับ ผมดุสิตครับ พอดีผมมี เอ ไอ ตัวหนึ่ง อยากจะมาเล่นให้ดู แต่อาจจะยังไม่ พูดรายละเอียดมากนักว่าใช้อะไรยังไง ผมมีเว็บ ที่เป็นเว็บเกี่ยวกับมวยไทย เพราะฉะนั้นข้อมูลจะต้องเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลของไทยเป็นส่วนใหญ่ อันนี้ผมทำข้อมูลไปบางส่วนแล้วให้ เอ ไอ ตัวนี้เป็นเขียนขึ้นมา ก็ใช้ได้ แต่ที่จะให้มันลึกๆเข้าไป ผมก็ไม่แน่ใจ วันนี้มาลองกัน เริ่มแรกผมก็จะใช้ Google Translate ผมจะอยากได้ข้อมูลมวยไทยที่มาเปิดตัวในอเมริการะหว่างช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์กับริกลูฟัส เพราะว่า อันนี้คือตำนาน ตำนานมวยไทยกับ คิกบ็อกซิ่งเลยทีเดียว แล้วก็เป็นการเปิดตัวมวยไทยที่สะใจมาก ผมก็จะ เขียนประมาณนี้ว่ามวยไทยอเมริการะหว่างช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์และก็ริกลูฟัส ดูว่าเป็นยังไง แต่ว่า เอ ไอ ตัวเนี้ยผมไม่มั่นใจว่ามันจะทำงานยังไง แต่ผมรู้รายละเอียดว่า ทำงานเชื่อมกับ ChatGPT ผมก็เลยลองเอาข้อมูลตัวเนี้ยมาหาใน ChatGPT ที่เป็นภาษาไทยก่อนว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองดูว่าอ่าลองข้อมูลภาษาไทยก่อนว่ามีข้อมูลแค่ไหน ผมก็เอาแบบคำถามตรงๆเลยว่าไม่ต้องว่าให้เขียนบทความอะไรอ๋อ มวยไทยอเมริการะหว่างช้างเผือก กับ ริกลูฟัส มันก็ ใช้ได้เลยทีเดียวเขียนช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์เป็นนักมวยไทยที่ แสนศักดิ์สิทธิ์แต่ใช้คำแปลกๆหน่อย แต่ว่าถือว่ามีข้อมูลอ่ะอาจจะแปลมาจากภาษาอังกฤษ เดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลที่จะไปลงเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว ผมก็ ลอง มาหาข้อมูลที่เป็นภาษาไทยดูว่ามีข้อมูลแค่ไหน แสดงว่าข้อมูลถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันอาจจะมี คำพูดที่ไม่ประหลาดมากกว่านี้ เดี๋ยวผมก็จะก๊อปตัวที่เป็นภาษาอังกฤษตัวนี้ไปลองให้ค้นหาดู ริกลูฟัสเป็นแชมป์ของมวยไทย แชมป์โคตรมวย แชมป์มวยโคตร ไม่รู้หมายความว่ายังไง คือคนไทยอาจจะรู้แหละ แต่ว่า ไม่รู้ว่าเขียนออกมาอย่างนั้นได้ยังไง มันก็เก่งเหมือนกันว่าที่จะเขียนออกมาคำแบบแปลกๆได้ ผมก็ โอเค ลองดูภาษาอังกฤษ อ๋อ The Thai Warrior เออใช้ได้เลย โอเค ผมจะไม่รอ ผมจะลองมาตรงนี้แล้วกัน ผมก็จะใช้ อันนี้แหละ มาสั่ง เอ่อ main keyword ผมก็จะบอก main keyword ก็คล้ายๆกับ title ก่อนว่าเราต้องการเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร ก็ gen title ออกมา gen title ออกมาก่อน ประมาณนี้ โอเค ผมก็เอาตามนี้แล้วกัน แล้วก็ ก็จะเลือกเอ่อประเทศอเมริกา แล้วก็การ สไตล์ของบทความ ก็ informational แล้วกัน แล้วก็ second personal ก็อยู่ประมาณนี้ประมาณว่าพูดกับคน คนที่สาม พูดกันสองคนแล้วก็ให้คนที่สามฟังประมาณนั้น แล้วก็เอาเป็นประเทศอเมริกา Target อเมริกา อันนี้ถ้าเป็นภาษาไทยก็สามารถตั้งเป็นภาษาไทย แล้วก็เขียนเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะ แล้วก็ผมลองดูแล้วก็เว็บหนึ่งที่ผมทำเป็นภาษาไทยก็ ก็เขียนออกมาใช้ได้ แต่ว่าถ้าเป็นเทคนิคที่ ถ้าเป็นบทความแบบเชิงความรู้ ก็ใช้ได้ แต่ถ้า บทความในเชิงเทคนิคเนี่ยเป็นภาษาไทยเนี่ย ผมไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ผมก็แค่เอา ChatGPT แล้วก็มาเขียนบทความเอาเอง ส่วนใหญ่ถ้าเป็นภาษาไทย เพราะภาษาไทยผมจะผมทำเกี่ยวกับการสอนทำเว็บไซต์ ก็เลยอาจจะเป็นทางเทคนิคมากไปหน่อย keyword ตัวเนี้ย ส่วนมากผมจะใช้ Uber Suggest ในการที่จะเอา keyword มาใส่ แต่นี่ผมจะไม่หาแล้ว ผมจะให้มัน gen มาให้เลย มันก็ gen keyword มาให้เลย มันมี long tail keyword อะไรด้วยนะ ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียว แล้วก็ อันนี้ก็เอาตามนี้แล้วกัน ข้ามๆไปก่อน ก็ network แล้วก็ link ก็ link อันนี้ public location เนี่ยหมายถึงว่าเราจะเชื่อมกับเว็บไหน ผมจะเชื่อมกับเว็บนี้ของผม แล้วก็ เอาเป็น ลองดูนะว่ามี category อื่นไหมอ่าผมก็จะเอาเป็น category อื่นก็คือมวยไทย ผมจะเอาไปลงเป็นมวยไทย เอาทั้งมวยไทยทั้งคิกบ็อกซิ่งแล้วกัน อันนี้ category ในเว็บไซต์ที่ผมลิงก์ คือสามารถลิงก์กับ WordPress เข้ามาที่นี่ แล้วก็มันจะเอาบทความเข้าไปใส่ให้ของเรา ให้เราเลยอัตโนมัติ ซึ่งทำงานได้ดีเลยทีเดียว เหมาะมากกับการทำบล็อกเพื่อที่จะทำ Affiliate โอเค ผมก็จะ run เลย มันก็เริ่มทำงานแล้ว อันนี้บทความที่ผมเขียนไปนะ ก็ได้เยอะเลย อันนี้ผมแบบเสียเงินเเดือนหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่ว่า ก็ได้บทความเยอะอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงโพสต์ มันก็จะมาใส่ที่โพสต์ให้อัตโนมัติ อันนี้ผมมีอยู่แค่สามโพสต์ เดี๋ยวดูนะโพสต์ที่สี่ก็มันกำลัง gen ให้อยู่ แล้วสามารถที่จะสมมติว่าในข้อมูลเดียวกัน ในเรื่องอาหารสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่จะมาใช้กับเว็บ กีฬาก็ได้ สามารถใช้กับเว็บเฉพาะเจาะจงของการทำอาหารก็ได้ หรือไปที่เว็บสุขภาพ สมมติว่าทำสามเว็บก็คือเว็บ สุขภาพ เว็บกีฬา เว็บอาหาร ในเมื่อเราทำเกี่ยวกับอาหาร เราก็ไปลงได้ในสามเว็บ แล้วก็โดยการ gen ครั้งเดียวนี่ก็ได้ แล้วก็ มันดีตรงที่ว่าถ้าเราทำแบบนั้นเนี่ยมีผลกับ backlink เราสามารถเอาเว็บเนี่ยส่ง backlink ไปหากัน แล้วก็มีผลที่ดีกับ Search Engine ที่ Google จะมาทำ อันดับให้เรา โปรเจกต์นี้คือผมจะทำเว็บน่าจะภายในปีหน้า น่าจะทำเว็บสัก ห้าสิบ เว็บเพื่อที่จะทำบล็อก Affiliate แล้วก็ติด AdSense เอ่อ แล้วถ้าได้ผลยังไงเดี๋ยวจะมาเอามาให้ดูกัน อันนี้คือหนึ่งโปรเจกต์ที่ผมทำ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ผลแค่ไหน เดี๋ยวจะเอามา เอ่อ แนะนำเพื่อนๆว่ามันได้ผลไม่ได้ผลยังไง และควรจะปรับปรุงยังไง แต่ส่วนหนึ่งผมเชื่อว่าช่องทางนี้เป็นช่องทางที่ทำเงินได้ แล้วก็แนะนำให้ทำ แล้วก็เดี๋ยวมาเรียนรู้ด้วยกันว่ามีปัญหายังไง และแก้ไขกันยังไง โอเค นี่มาแล้ว ไอคอนมวยไทย ช้าง and Rufus in America เออ เขาตัดคำออกมาให้ด้วย เอาเฉพาะชื่อออกมา แล้วก็เราก็มาดูกันตรงนี้ว่าขึ้นมายังไง เอ่อ ทำภาพก็มาแปลกๆดีเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะต้องทำภาพใหม่ เพราะว่าดูแล้วมันไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วเขาก็เอาวิดีโอมาใส่ให้ด้วย เดี๋ยวมาดูวิดีโอสัก หน่อย
Against the rules, they're, they're not supposed to be allowed to lock in and grab onto the kicks and kick the supporting leg. If they grab the leg uh, and don't kick, they are subject to possibly a warning. If they grab the leg and deliver a, a kick or a punch afterwards, they could easy target. He doesn't stand still and let anybody come.
And Roufus goes right to the legs.
Well, Rick Roufus starting off like a whirlwind in here, not giving the, the uh, Thai a chance to really get set. Throwing lots of lots of straight shots, lots of good punching techniques, and moving in and out and moving away from those kicks.
He's doing beautifully here, and Kiatsongrit, quite frankly, John, looks to me a little bit confused. Now, that one landed high on the calf of Rick Roufus next to the knee joint, and he buckled a little bit and got out of the way. Round, Kit, you can see
ไปเอาวิดีโอที่มีเสียงพากย์ original มา
holding his left knee.
เลย
He's slow getting up, and he is.
ก็ใช้ได้เลย
He's
Again, Rick Roufus was the kicks off his leg.
โอเค
It's still knee of Rick Roufus. What he's doing is feeling for
เดี๋ยวผม จะลองเอาไป แปลดูนะ ว่ามันออกมายังไง ได้
any release of fluid from the bursa in there, and also checking for stability of the joint to see any problems, possible problems with ligaments here. As you can see that Roufus is in considerable pain.
ผมก็จะ เอาไป
I don't know that Roufus got hit any time during the fight.
จะมาแปล
I think it was almost everything to his legs. I don't believe he got hit at all in the head or even in the body that much. But those legs just took a pounding from the very first bell.
อ่าปิดเสียง นี้ก่อน
Uh, he showed tremendous courage to stay in there as long as he did. He really should have been out of there after about the third round.
วิดีโอนี้ ก่อน เดี๋ยวมาดู ผมก็จะใช้วิธีอ่านให้ฟังแล้วกัน ให้ให้ ให้นี่อ่านให้ฟัง
การต่อสู้มวยไทยอันโด่งดัง ช้างปะทะรูฟัสในอเมริกาแสดงความคิดเห็น คิกบ็อกซิ่ง มวยไทย by แอดมินค้นพบการต่อสู้มวยไทยในตำนานที่ดึงดูดผู้ชมในอเมริกาและสร้างผลกระทบต่อกีฬานี้ยาวนาน ในช่วงเวลาที่มวยไทยยังไม่เป็นที่รู้จักในโลกตะวันตก ช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์และริกรูฟัส อนาคตของมวยไทยแบบอเมริกัน การเผชิญหน้าครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างนักสู้มวยไทยผู้น่าเกรงขามสองคนนี้
อ่าประมาณนี้แล้วกัน
แสดงให้เห็นถึงการแข่งขันที่ดุเดือด ทักษะ
ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว แล้วก็มาดูบทความก็ เอ่อ ออกมาดี แล้วก็อันนี้ผมยังไม่ได้ติดตั้งพวก AdSense เลย ผมต้องการที่จะให้มันมี traffic เข้ามาสักหน่อยก่อน ถ้าผมดูจากนี้เนี่ยก็ยังไม่มี traffic เพราะผมเปิดมาไม่ไม่กี่วัน ก็มีคนเข้ามาดู สาม คลิก ไม่ได้เปิดจากเครื่องของผมเอง เพราะว่าถ้าเครื่องที่ผมเปิดอยู่เนี่ย ระบบมันจะไม่นับ เพราะมันจะจับตรงนี้เอาไว้ว่าถ้าเปิดเองมันจะไม่นับ อันนี้แสดงว่ามีคนเข้ามาดูสามคลิก ในเวลา สาม วัน แสดงว่า คีย์เวิร์ดที่เอามาใช้ก็พอใช้ได้อยู่ โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน สวัสดีครับ